ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ เรื่องราวอุทาหรณ์สอนใจในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ และผลแห่งการกระทำของคนเรานะคะ ค่ะนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เราจะได้รับทราบว่า อานิสงส์ ของการรักษาศีลห้าที่บริสุทธิ์นั้น ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของชายผู้หนึ่ง ก็สามารถเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันชีวิตของชายผู้หนึ่งได้ เพราะว่าชายผู้นี้นะคะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต และรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ฉะนั้นนะคะ ศีลห้าก็เลยรักษาเขา ให้ได้รอดปลอดภัยได้อย่างอัศจรรย์ทีเดียว ลองฟังนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ มือปืนรับจ้าง ได้ตกเป็นข่าวตามสื่อต่างๆเสมอ โดยเฉพาะในหน้าหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ ก็มักจะมีข่าวขัดผลประโยชน์กันแล้ว แล้วก็โกรธแค้นจนจะต้องสั่งคนไปฆ่าฝ่ายตรงข้าม ผู้บริโภคข่าวส่วนใหญ่ ทราบข่าวเช่นว่านี้ด้วยความรู้สึกที่เฉยชา เพราะว่ามันเกิดขึ้นเป็นประจำวัน แต่ความจริง มือปืนรับจ้าง มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก คนที่สามารถรับรู้ถึงความน่าหวาดกลัว ก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับธุรกิจ จนถูกสั่งเก็บทุกเวลานาที ตั้งแต่ทราบแน่ ว่าตนโดนหมายหัว มือปืนได้กำลังติดตามเราเหมือนเงาที่คอยติดตามตัว จะรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน กินไม่ได้นอนไม่หลับ เสียวสะดุ้งทุกครั้งที่เห็นคนแปลกหน้า จนบางเวลาถึงกับอยากจะฆ่าตัวตายเพื่อหนีความกลัว ที่รู้สึกเช่นนั้นเพราะว่ามือปืนรับจ้างเป็นบุคคลลึกลับ เชี่ยวชาญการใช้อาวุธ ข้อสำคัญ คือเราไม่มีวันรู้เลยว่า ใครเป็นมือปืนรับจ้างที่จะมาฆ่าเรา เจ้านายของผม ได้ทำธุรกิจที่ดิน แล้วก็ก่อสร้าง สืบทอดเจตนารมณ์จากบรรพบุรุษ ซึ่งได้สร้างรากฐานเอาไว้ให้ธุรกิจของเจ้านายซื่อตรงต่อตัวเอง และคู่ค้า ความฉลาด ความซื่อสัตย์ ความขยันอดทน สามารถสร้างความร่ำรวยได้ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าหากินแบบคดโกง ปัญหาอย่างเดียวที่มีก็คือ พวกที่ทำธุรกิจแบบเดียวกันแต่โกงไปโกงมา ก็จะเกลียดชังเจ้านายผม เมื่อเกลียดก็จะหาทางทำลายล้างทุกรูปแบบ ผมทำหน้าที่คนขับรถประจำตัวของเจ้านาย ตั้งแต่ท่านยังวัยฉกรรจ์ จนอายุ 40 ปีเศษ เป็นลูกจ้างที่ท่านไว้วางใจได้ และสุขภาพแข็งแรง ผ่านการฝึกวิชาชีพการต่อสู้ เช่นมวยไทย ยูโด คาราเต้ เพื่อปกป้องท่านยามที่ภัยมาถึงตัว หลายปีที่ผ่านมา ก็เคยใช้วิชาการต่อสู้ป้องกันเจ้านาย จากเหตุร้ายธรรมดา เช่นถูกรังแกขณะไปเที่ยวตามสถานบันเทิง โดยพวกอันธพาลขี้เมา พวกขับรถซิ่ง หมั่นไส้ขับรถปาดหน้าหาเรื่องเป็นต้น แต่ก็ไม่มีครั้งไหน ที่น่าพรั่นพรึงใจ เท่ากับ เดือนพฤษภาคมปี 2552 เมื่อเพื่อนของท่าน ซึ่งเป็นนายตำรวจใหญ่ ได้ส่งข่าวเตือนให้ระวังตัว เพราะว่าขณะนี้มีข่าวจากสายสืบว่า ใครบางคนในแวดวงนักธุรกิจที่ดิน ได้ติดต่อกับซุ้มมือปืนลพบุรี เพื่อเก็บเจ้านายด้วยวงเงินค่าจ้างก้อนมหึมา สายสืบซึ่งแฝงตัวอยู่ในซุ้มมือปืนลพบุรี ก็บอกด้วยว่า งานนี้เป็นความลับสุดยอด มีการจ้างวานกันเป็นทอดๆ หลังจากทำงานสำเร็จก็จะเก็บกันเป็นทอดๆ เพื่อตัดตอน ป้องกันตำรวจสืบรู้ถึงตัวจอมบงการ เพื่อนที่เป็นนายตำรวจใหญ่ กำชับให้เจ้านายระวังตัวตลอด 24 ชั่วโมง และตลอดเดือนระหว่างนั้น เพื่อนจะพยายามช่วยเหลือทั้งทางลับและเปิดเผย สัญญาณอันตรายจากนายตำรวจใหญ่ มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ เพราะท่านเป็นนายตำรวจมือปราบ ชื่อก้อง ที่คนค่อนประเทศรู้กิตติศัพท์ความเก่งกาจเป็นอันดี ข่าวร้ายได้เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมของเจ้านาย จากสวยงามเป็นน่าสะพรึงกลัว เขาไม่กล้าออกงานสังคมอย่างเคย เนื่องจากความหวาดระแวงภัย เกรงว่าจะมีใครบางคนแสดงตัวเป็นมือปืนอย่างกระทันหัน ท่านอาจจะเสียชีวิตอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว คนเดียวที่ได้อยู่ข้างกายท่านตลอดเวลา ก็คือผม นอกนั้น ท่านจะจัดส่งทุกคนในครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศหมดสิ้น ด้วยหวั่นว่ามือปืนอาจฆ่าล้างตระกูล เป็นการตัดวงจรคู่แข่งทางการค้าแบบสิ้นซาก ภายในบ้าน ซึ่งเป็นตึก2ชั้นย่านชานเมือง บนพื้นที่2ไร่เศษ รั้วรอบขอบชิด เพื่อนนายตำรวจใหญ่ ได้ติดต่อบริษัทกาดให้จัดพนักงานฝีมือดีไว้ใจได้ มาลาดตระเวนคุ้มครองความปลอดภัยรอบนอก ส่วนรอบในหลังกำแพงรั้ว ก็ให้ตำรวจแม่นปืนยศจ่า มีชื่อว่าจ่าพเดิม กับตำรวจใต้บังคับบัญชาอีก2นายมาช่วยกันสอดส่อง ภายในตัวตึกใหญ่ ก็จะมีผมกับทหารอากาศยศจ่าชื่อว่าจ่าแม้น คอยอารักขาเจ้านายตลอด 24 ชั่วโมง จ่าแม้นเป็นทหารมาจากปากใต้สุราษฎร์ธานี และเขาก็เคยถูกส่งไปสู้รบกับโจรแบ่งแยกดินแดนหลายสนามรบ ฝีมือยิงปืนแม่นชนิดสั่งได้ จ่าพเดิมเป็นผู้แนะนำให้มาอารักขาเจ้านาย เพราะเชื่อในความเชี่ยวชาญการรบนอกแบบ ผมกับเจ้านาย ได้เข้าพักที่ห้องเดียวกัน ในชั้นบน เป็นห้องด้านขวามือ ห้องตรงกันข้าม ซึ่งอยู่ซ้ายมือของทางเดินกึ่งกลาง ก็ให้จ่าแม้นเข้าพัก เดิมแล้ว ห้องทั้งสองมีไว้ต้อนรับญาติพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัด มีเครื่องนอนไม่กี่ชิ้น เตียงสำหรับเจ้านายตั้งชิดผนังห้อง ส่วนของผมตั้งชิดติดกับประตูห้อง ในขณะที่ชั้นล่างก็จะมีตำรวจเดินตรวจเวรยามทั้งกลางวันกลางคืน ทุกเวลานาทีที่ผ่านไป เจ้านายทุกข์ร้อนกระสับกระส่าย รู้สึกเหมือนนักโทษประหาร ได้แต่นับวันรอความตาย คอยโทรหาเพื่อนที่เป็นนายตำรวจ คอยสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับมือปืน เพื่อนก็บอกว่ากำลังสืบหาตัวอย่างเต็มที่แล้ว รับรองว่าไม่เกิน1 เดือน จะต้องจับกุมมันสำเร็จแน่ ขอให้เจ้านายเก็บตัวอย่างนี้ไปพลางๆก่อน อันหนึ่งก่อนหน้าที่จะรู้ข่าวเรื่องถูกปองร้าย เจ้านายก็มีเรื่องกลุ้มใจมากพอสมควร จากการมีคนแบล็กเมล์ข่มขู่ ส่งกล่องระเบิดเวลาเอามาวางไว้ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน เมื่อกองพิสูจน์หลักฐานรุดมาตรวจสอบ ก็ปรากฏว่า ระเบิดยังไม่ได้ต่อสายชนวน คนที่ส่งมาต้องการแค่ขู่ขวัญ แต่ก็ทำเอาปั่นป่วนกันทั้งบ้าน เพราะว่าระเบิดเวลาเป็นอาวุธสังหารร้ายแรง หลังจากที่มีเรื่องกลุ้มทำนองเดียวกัน 2-3 หน เจ้านายก็ได้ผมขับรถนำท่านไปพบสุภาพสตรีวัยชราคนหนึ่ง เธอเก่งในทางปฏิบัติจิตเจริญสมาธิ จนมีตาใน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า นั่งทางในได้ แต่ท่านก็ไม่ได้ช่วยใครพร่ำเพรื่อ เพราะเธอจะรู้ว่าใครดี ใครไม่ดี เธอจะช่วยแก้ทุกข์ให้เฉพาะคนดีเท่านั้น เจ้านายมีคนแนะนำให้มาพบก็จริง แต่ก็อยู่ในข่าย ที่สุภาพสตรีชรายินดีช่วยเหลือด้วย ขณะที่นั่งสนทนากันในห้องรับแขกที่บ้านของเธอนั้น เจ้านายก็เปรยว่า ตลอดชีวิต ทำแต่ความดี ทำไมถึงมีเรื่องร้อนใจอยู่เรื่อย เธอก็อธิบายให้ฟังว่า คนเราทำดี ตัวเองเห็นว่าที่ทำไปก็ดีทุกอย่าง คนรอบข้างได้ประโยชน์ สังคมสิ่งแวดล้อมก็อยู่เย็นเป็นสุข แต่อย่าลืมว่างานประเภทธุรกิจที่มีการแข่งขันสูง ความดีของเราก็อาจจะเป็นเรื่องร้ายกับคนอื่นได้ เจ้านายถามว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เธอก็บอกว่า โลกของการแข่งขัน มันย่อมมีแพ้มีชนะ ฝ่ายชนะจะอิ่มเอิบพอใจ ฝ่ายแพ้จะเจ็บแค้นโกรธเคือง เพราะว่าเสียผลประโยชน์ สังคมสิ่งแวดล้อมและครอบครัวของผู้แพ้จะต้องเดือดร้อน เพราะความดีของเรา การจองเวรก็จะเกิดขึ้น เจ้านายทักท้วงว่า งั้นการทำความดีก็ได้ผลเลวนะสิ เธอก็อธิบายว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโลกธรรม อันที่จริงทำดีจะต้องได้ดีแน่นอน และทำชั่วจะต้องได้ชั่วอย่างแน่นอนเช่นกัน แต่จะต้องหมายความว่า เราทำดีกับคนดี และอยู่ในสังคมของคนดีล้วนๆ เผอิญโลกของเรามีคนชั่วปะปนอยู่ คนชั่วก็ย่อมมองไม่เห็นความดีอะไรทั้งสิ้น เพราะชอบใจแต่ผลประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว ขอเตือนว่า เวลานี้เจ้านายของผมกำลังถูกคนปองร้าย ผู้ปองร้ายก็มีอิทธิพลและสมัครพรรคพวกมาก ความดีระดับธรรมดา คงไม่อาจคุ้มครองตัวเองได้ เจ้านายถามว่าเขาควรทำยังไง เธอก็บอกว่า ปกติเจ้านายไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใคร ไม่ชอบลักทรัพย์ หรือได้ทรัพย์มาโดยไม่ชอบ ไม่เคยผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน อีกทั้งรักษาสัจจะวาจายิ่งชีวิต ซึ่งเท่ากับรักษาศีลได้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วครบ4ข้อ ฉะนั้นที่เขายังชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์ ก็ควรจะงดเสียให้เด็ดขาด รวมแล้ว เท่ากับรักษาศีล5ได้บริสุทธิ์ครบถ้วนทุกข้อ ถามว่าทำไมต้องรักษาให้ครบด้วย เธอก็ว่า ศีล5ข้อนั้น เป็นธรรมคุ้มครองโลก มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกลับอยู่ในตัวเอง ศีลจะเป็นเกราะแก้วกายสิทธิ์ ปกปักรักษาผู้ทรงศีลได้ในทุกเวลานาที ยามเกิดเหตุเพศภัย ก็จะแคล้วคลาดจากอันตรายได้อย่างไม่น่าเชื่อ สุภาพสตรีชราแนะนำว่า ขณะนี้เจ้านายมีภัยมืดตามรังควานอยู่ ทางเดียวที่จะอยู่รอดปลอดภัย ก็คือขอให้รักษาศีลให้ครบทั้ง5ข้อ แล้วก็เจริญภาวนา ท่องพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก พุทโธ คือพระนามของพระพุทธเจ้า มีพุทธานุภาพครอบจักรวาล ถ้าผู้ทรงศีลเจริญภาวนาด้วย ภัยมืดที่ติดตามเราเหมือนเงาที่คอยติดตามตัว ก็จะแพ้ภัยไปเอง กลับจากที่พักของสุภาพสตรีชราแล้ว เจ้านายได้ปฏิญาณต่อหน้าฟ้าดินว่า จะเลิกดื่มเหล้าอย่างเด็ดขาด เพราะอันที่จริง ท่านก็มีเจตนาจะงดดื่มอยู่นานแล้ว ที่นำเรื่องดังกล่าวมาเอ่ยถึง เนื่องจากในระหว่างเก็บตัวอยู่บนตึกใหญ่ เจ้านายมีศีลห้าครบถ้วนอยู่ในตัวเอง อีกทั้งเห็นว่าการเจริญภาวนาพุทโธ ช่วยให้จิตใจสงบลงได้ ไม่มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับความหวาดกลัวมือปืน หน้าที่อารักขาปล่อยให้เป็นพนักงานอย่างผมกับจ่าแม้น คืนหนึ่ง ฝนหลงฤดูได้กระหน่ำหนักลงมา ทุกคนนอนใจว่า คืนนี้ไม่น่าจะมีอะไร จึงได้หลับสบาย ภายในห้องที่ผมกับเจ้านายนอนอยู่นั้น ได้ดับไฟมืด การดับไฟทุกดวง ก็จะเปิดแอร์ขณะที่ฝนตกหนัก ผลดีก็คือ คนภายนอกจะไม่เห็นคนภายในห้อง แต่ผลเสียก็มีอยู่ เพราะคนในห้องก็จะมองไม่เห็นอะไรเหมือนกัน ผมนอนครึ่งหลับครึ่งตื่น ตั้งใจว่าถ้ามีเสียงผิดปกตินิดเดียว ก็จะมองไปที่ประตูห้อง ประตูล็อกลูกบิดเรียบร้อย ถ้าเปิดเองได้ ก็จะแปลว่า มีอาคันตุกะไม่ได้รับเชิญบุกจู่โจม ช่วงขณะหนึ่ง ที่รู้สึกเคลิ้มหลับ เสียงปืนก็ได้ดังขึ้นราวกับฟ้าผ่าเปรี้ยงลงกลางห้อง ผมร้องอุทานอย่างเจ็บปวดที่หัวไหล่ แต่ก็รีบผุดลุกขึ้นนั่งโดยเร็ว ร้องตะโกนสุดเสียง หลบเร็วเจ้านาย สิ้นเสียงตะโกน ก็มีเสียงปืนคำรามขึ้นอีกนัดหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครร้องออกมา ประตูห้องถูกเปิดทางตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เดชะบุญที่ภายในห้องมืดสนิท เจ้ามือปืนตัวร้ายได้ยิงกราดใส่ไปยังตำแหน่ง ที่มันพอจะรู้ว่าใครนอนอยู่ตรงไหน ผมนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง แล้วก็มีปืนพกซ่อนอยู่ใต้หมอนก็หยิบไม่ไหว เนื่องจากโดนยิงเข้าที่หัวไหล่ข้างขวา เจ้านายเงียบหายอยู่ในความมืด ส่วนมือปืนยืนจังก้าที่หน้าประตู จ้องมองหาเหยื่ออย่างรีบร้อน ท่ามกลางความเป็นความตาย ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เสียงปืนดังจากห้องนอนอีกหนึ่งนัด และมีเสียงคนหนึ่งวิ่งกรูขึ้นบันไดมาชั้นบน ขณะที่ร่างเจ้ามือปืนทรุดลงเหมือนเสียหลักล้มคว่ำผมกัดฟันหยิบปืนจากมือซ้ายซึ่งไม่ถนัด รีบวิ่งตรงไปยังเจ้าร่างมือปืนทันที ตอนนั้นมีคนกดสวิตช์ไฟสว่างขึ้นมา เห็นร่างหนึ่งจมกองเลือด ก็เป็นตำรวจที่มากับจ่าพเดิม เขาถูกจ่าแม้นซึ่งอยู่ในห้องตรงข้ามกับเจ้านาย กระโจนออกมายิงทันทีที่ได้ยินเสียงปืน จนเจ้าวายร้ายล้มคว่ำ สิ่งที่เหลือเชื่อ คือนาทีวิกฤตนั้น เจ้านาย ได้เดินคลำไปในความมืดเพื่อจะเข้าห้องน้ำ กระสุนมฤตยูจึงเจาะเข้าที่หมอนหนุนหัวอย่างถนัดถนี มันเป็นตำแหน่งเดียวกันกับหน้าผากของเจ้านาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ถ้าเจ้านายยังนอนสงบนิ่ง อะไรจะเกิดขึ้น จ่าแม้นกับจ่าพเดิมและตำรวจอีกนายหนึ่ง วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ทุกคนคาดไม่ถึงเลยว่า เกลือจะกลายเป็นหนอน ที่แท้มือปืนพระการแฝงตัวมาในคราบตำรวจ มันโดนกระสุนทะลุกระดูกสันหลัง จนเป็นอัมพาตแต่ไม่ตาย ยังคงนอนหายใจขมแมวขมแมวอยู่ ตำรวจที่เหลือรีบโทรติดต่อกับเพื่อนเจ้านายที่เป็นนายตำรวจใหญ่ให้มาเอาตัวมือปืนไปโรงพยาบาล เพื่อสอบปากคำ แล้วก็เค้นเอาความจริง ถึงจอมบงการในภายหลัง เจ้านายห่วงใยผมจนหน้าตามองคล้ำ โชคดีที่กระสุนปืนพุ่งผ่านกระดูกไหล่ทะลุหลัง ไม่โดนกล้ามเนื้อสำคัญ เลือดไหลมากแต่ก็ยังพอขยับแขนได้เล็กน้อย จ่าแม้นบอกให้เจ้านายเข้าไปดูที่เตียงของท่านด้วยท่าทางตื่นเต้น นายครับ นายไม่เป็นอะไรมาก แต่หมอนของนายนี่สิ เจ้านายได้เดินไปดูกับจ่าแม้น เขาเห็นรูกระสุนจากหมอนลงไปถึงที่นอน นั่นแสดงว่า มือปืนจงใจยิงนัดเดียวปลิดชีพทันที เนื่องจากวัดวิถีกระสุนกับตำแหน่งที่เป็นรอยบุ๋มบนหมอนแล้ว เจ้านาย จะโดนยิงหน้าผากทะลุสมอง เจ้านายผม ถึงกับหน้าซีดเซียว จากการแคล้วคลาดของเจ้านายคืนนั้น มันทำให้ผม ได้นึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศีลห้าขึ้นมา รวมทั้งเชื่อสนิทใจ เรื่องการภาวนาพุทโธตลอดเวลา จะก่อเกิดอานุภาพ ปกปักคุ้มครองชีวิตของผู้ภาวนาได้ อย่างอัศจรรย์ใจเป็นยิ่ง ทั้งนี้ ก็เพราะว่า หลังจากที่เจ้านายหยุดดื่มเหล้า เจ้านาย ไม่เคยตื่นขึ้นมาปัสสาวะกลางดึกเลย เพิ่งตื่นคืนนี้เป็นหนแรกก็ประจวบเหมาะมีอันตราย แต่เจ้านาย ก็สามารถผ่านพ้นอันตรายนั้นได้แบบเฉียดฉิว กลายเป็นผมรับเคราะห์เสียเอง ไม่นานต่อมา หน่วยสืบสวนสอบปากคำเจ้าตำรวจนอกแถวคนนั้น กระทั่งมีเบาะแส ให้ติดตามจอมบงการฆ่าสำเร็จ ทราบด้วย ว่าจอมบงการเป็นญาติสนิทของตำรวจใหญ่นายหนึ่ง มันจึงอาศัยสายสัมพันธ์นั้น ทุ่มเงินว่าจ้างตำรวจนอกแถวให้มาจัดการเจ้านายแบบเหนือเมฆ เรื่องมือปืนซุ้มลพบุรีเป็นแผนลวงของพวกมัน เพื่อชักนำเพื่อนเจ้านายที่เป็นตำรวจใหญ่ให้ไขว้เขวไล่ล่าผิดทาง เพราะความจริงผู้จ้างวานคนสำคัญ เป็นนักธุรกิจคู่แข่งของเจ้านายนั่นเอง มือปืนก็เป็นตำรวจนอกแถวไม่ใช่มือปืนอื่นไกลที่ไหน และเหนือสิ่งอื่นใด ขณะที่มือปืนพระการลงมือในคืนนั้น มันมีสิทธิ์ทำงานสำเร็จตามเป้าหมาย ถ้าไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงชนิดที่ไม่มีใครคาดถึง จนทำให้เรื่องมันพลิกผันจากสำเร็จเป็นล้มเหลว ผมเชื่อว่า อำนาจของศีลห้า คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความเปลี่ยนแปลงอันคาดไม่ถึงนั้น นับตั้งแต่เหตุการณ์ร้ายแรงเป็นต้นมา เจ้านายผม ก็ยังคงทำธุรกิจแบบซื่อสัตย์ต่อคู่ค้าดุจเดิม แต่เพิ่มความละเอียดในการประมูลงาน คิดซะว่า เราอยากได้งาน แต่เขาก็อยากได้งานเหมือนกัน ถ้าเรามีงานเต็มมืออยู่แล้ว เห็นควรว่าน่าจะหลีกทางให้เจ้าอื่นได้งานไปทำเสียบ้าง ท่านก็จะเปิดช่องให้ทันที เป็นการลดแรงกดดันจากคู่แข่ง และลดความเป็นอริกันด้วยความมีเมตตาจิต ผมเอง จากเดิมนั้น เคยเข้าใจว่า คนเราทำดีจะต้องได้ดี เพราะการทำกรรมดีจะย่อมได้รับผลในความดีตอบแทน หารู้ไหมว่าการทำดี บางครั้งก็อาจจะถูกปองร้ายได้เช่นกัน ถ้าฝ่ายที่ปองร้ายเป็นคนชั่ว มีความอิจฉาริษยาต้องการที่จะทำลาย มันคงจะสมจริงดังคำพังเพยเก่าแก่โบราณที่ว่า จงทำดีอย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน วิธีแก้ไข เพื่อให้คนทำดีแล้วอยู่รอดปลอดภัย ก็คืออาศัยพลังความศักดิ์สิทธิ์ ของศีลเป็นเครื่องปกปักรักษาชีวิตของเรา เพราะถ้าศีลห้า ไม่มีคุณวิเศษจริง เจ้านายของผม และตัวผม ก็คงจะเสียชีวิตไป ตั้งแต่คืนฝนตกใหญ่คืนนั้นแล้ว
เกิด เป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรี วันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมขืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร อย่างงมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวลถึงจะมีจะจนเกิดกุศลดลใจ
การนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะก็คงสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ฟังหรือว่าน้องๆไม่น้อยทีเดียวนะคะ น้องๆเห็นไหมคะการรักษาศีลห้านะคะผู้ใดมีครบ ศีลนั้นก็จะตามกลับมารักษาคนผู้นั้นนะคะ และอีกประการหนึ่งนะคะน้องๆ การอยู่ในสังคมนะคะถ้ามีความเมตตาต่อกันแล้วนะคะ ก็จะทำให้สังคมนั้นนะคะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็จะมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นนั่นเองนะคะ
จน หรือมี
ค่ะวันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมหมดแล้วนะคะขอบพระคุณในการติดตามรับฟังค่ะแล้วก็เชื่อแน่เหลือเกินนะคะว่าน้องๆเยาวชนนะคะที่ได้ติดตามนิทานกฎแห่งกรรมในทุกๆวันนั้นจะต้องเป็นคนดีเป็นคนที่น่ารักนะคะและน้องๆจะต้องเติบโตอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขแน่นอน ค่ะวันนี้นิทานกฎแห่งกรรมลาไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในวันต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ
อาจต้องใช้กรรมเวร อย่างงมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวลถึงจะมีจะจนเกิดกุศลดลใจ